สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม เขียดปิ้ง เขียดปิ้ง ต๋ำเขียด ต๋ำเขียด <coughs> เขียด ย่างไว้เต็มถาด เต็มถาดนี่เหรอ อันนี้น้ารามใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไข่เต็มต๊องเหรอ ไข่กู้ตั๋วนะครับ ไข่เต็มต๊อง อันนี้ก็ไข่เต็มต๊อง ไข่เต็มท้องเลย ใส่ขี้มันออกก๋องนี่ ตัดงานในขี้มัน น้ารามจะต๋ำ ต๋ำเขียด มาเดี๋ยวนี้ต๋ำมะแข่น ต๋ำหอม ต๋ำข่า ส่วนผสมนะ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ 1 ช้อน แล้วก็มะแข่นยิ่ม แล้วก็หอมขาว ต๋ำเขียด อันนี้คือพริก พริกน้อยก็ใส่ พริกเผ็ดนี่ พริกหลวงก็ใส่ แล้วก็มีมะเขือหมก มะเขือหมก มะเขือแจ้หมก แล้วก็หอมบั่วหมก นี่นะ นี่เขียด เขียดเดี๋ยวน้ารามก็จะเอากรรไกรเข้าตัด ตัดให้มันเป๋นชิ้นเล็กๆ ตัดกึ่งตัดก๋างเนี่ย เนี่ย ตัดให้มันน้อยลง มันจะต๋ำเลียกๆ หน่อย เนาะ อ่ะ แม่บ้านมาจ้วยละ ตัด เออ นั่น ตัดหัก กอมหักแกม เมนูนี่จะต๋ำเขียด เขียดแม่น้องอ้ำมาขายฮะ โอ้ ได้นักขนาดพอดอ ปุ้นหำเป้แหม ตี้บ่ได้ย่างนี่แหม ก็ย่างอยู่แต๊ไว้แหมบัด โอ้ ก็ดูต่างกิ๋นเขียด เด้อ ธัมโมสังโฆ เมนูเขียดเขียด ครัวน้าราม น้าราม อ่ะ ต๋ำมะแข่นเลียกปุ๊บก็เอาพริก พริกคั่วใส่ไปสัก 4 เม็ด พริกคั่วก็ใส่ พริกดิบก็ใส่ สูตรใผสูตรมันเนาะ ต๋ำพริกหื้อเลียกๆ ครับ เอาละ พริกเลียกปุ๊บก็เอาเขียดตี้แม่บ้านตัดไว้นี่ มาต๋ำครับ พริกนี่ใส่ทีหลัง มาต๋ำเขียด เขียดหื้อมันเหลือกๆ อ่ะ เอาเขียดมาลงเลย เอาเขียดมาลงเลย อื้อหือ ต๋ำครับ เดี๋ยวก่อน ปอก่อน ก็ใส่เตียน้อย หื้อมันต๋ำบ่เหลือก เนี่ย เหลือกๆ ต๋ำเขียดครับ ต๋ำเขียด อ้าว ต๋ำเขียดแหลกดีแหลกงามแล้วครับ เฮาก็มาคดออกก่อน คดใส่นี่ไว้ คดออกไปใส่เป๋ไว้ แล้วก็มาต๋ำพริกก่อน เหมาะขนาด ต๋ำเขียด ต๋ำเขียด กำนี้ก็เอาพริก เอาหอม มะเขือแจ้ มาต๋ำครับ พริกดิบ หอม ต๋ำครับ เอาเขียดมาใส่ เหมาะขนาดนักต๋ำเขียด นี่ ต๋ำเขียด
ปิ้นหรือยัง
ปิ้นเลย นี่ ต๋ำเขียดฝีมือน้ารามครับ ต๋ำมันเข้าๆ กั๋น เขาเหลียวไปหันเป๋นนักเป๋นหลายปะเนาะ ดู เอ้ย ยังบ่ได้ย่างกั๋นเตื้อ ย่างไปหันเป๋นหีบ ครัวน้าราม น้าราม อ้าว เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟ ต๋ำเขียดครับ ต๋ำเขียด ต๋ำเขียด ได้สองถ้วย ผักกับตึ้ม อันนี้เขียด เขียดจี่ เขียดปิ้ง เขียดปิ้ง โอ้ สุกบ่สุก ขาหักหมด เขียดปิ้งกับเกี๋ย มันเยี่ยมไปแล้ว อ่ะ ยกไปเสิร์ฟครับ ครัวน้าราม น้าราม อันนี้ก็ย่างละวันนี้ จี่สุกเดี๋ยว ย่างมันหอมๆ อ่ะ ยกไปเสิร์ฟ ว้าว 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 ไอ้หาสะอื้นสะอื้นบ่มีแหมแล้วฝนนะ ตากผ้าเต็มหลังบ้านนั้นเพอะ แดดออกอ่อนๆ ครับ <laughs> จดต๋ำเขียดดีกว่าครับน้าราม ต๋ำเขียดฝีมือน้ารามครับ กับผักกระถินจากสวนหลังบ้านนี่ หันก็ผักกระถินก็ ปุ๊หันศูนย์บุญ เก็บมากับต๋ำเขียดเหมาะผักกระถิน ผักเมียงๆ ครับ แล้วก็ เอาเด้อ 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 กิ๋นข้าวตอนเด้อ แต่เจ้าจดยำปลากระป๋องปู้น นครดูไบปู้น